สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะครับ อยู่กับเกม อ่า XF Football Arena นะครับผมเกมอ่า Street Football นะฮะแม่ ภาพสวยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยว เล่นกับไอ้นี่แหละ แข่งกับคนนี่แหละนะครับผม นะเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะอันดับแรกก็คือจะมีในเรื่องของนี่ก่อนแล้วกัน มันจะมีอ่า quest นะครับด้านซ้ายมือนะ ภารกิจนะฮะเป็นแบบ คล้ายๆแบบ จะเรียกว่าอะไรดี เลเวลไหมเออเรียกเลเวลแล้วกันเนี่ยนะครับ ก็เก็บเลเวลรับของขวัญนะครับผม ส่วน อันนี้ก็เป็นหน้ารวมๆเนาะใส่อ่าใส่ ฟุตบอลนะฮะเนี่ย ใส่สีฟุตบอลต่างๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยแล้วกัน นะครับ อืม แล้วก็มีในเรื่องของ skill นะครับ นี่ของแต่ละตัวละครนะ ก็ต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับส่วนหน้า อ่านี่อ่ะก็เข้ามาปุ๊บ เอ้ไม่ใช่สิ อ่ะนี่ครับผมมันขึ้นมาเข้าแถวนะเข้าแถวอะไรก็ไม่รู้กดที่หน้าตัวละครครับมันก็จะมีตัวละครให้เลือกครับผมเนี่ยแต่ละตัวละครก็จะ status ไม่เหมือนกันนะบางตัวเป็นกองหน้าอะไรเงี้ยเนี่ย forward อ่านี่เป็น defense นะครับค่า defense ก็จะเยอะ เห็นไหม อันนี้เป็น midfield นะครับพวก อ่า pass ก็เยอะนิดนึงนะฮะอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น forward นะก็แล้วแต่ตัวละครครับค่า status อันนี้ก็ แล้วแต่ชอบคนนี้เก่งเว้ย โอ้ตัวนี้ยังเก่งร้อยกว่า midfield อ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน ใช้ได้นะครับก็ต้องซื้อเอาด้วยเงินนะ ตรงนี้ ส่วนอันนี้มันเป็นสามตัวฟรี นะครับอันนี้ก็คาดว่าน่าจะฟรีนะในเลเวลที่สิบเจ็ดนะ อ่ะเรามาเล่น forward กันดีกว่านะฮะ skill ก็ตามนี้นะครับผมมันก็จะแปลมั่วๆหน่อยภาษาไทย โอเคแล้วก็มีจัดอันดับนะ แล้วก็ระบบร้านค้านะครับผมดูโฆษณาฟรีรับของฟรีแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นใช้เงินซื้อนะนู่นนั่นนี่ มาเล่นกันเองแล้วกันไปลุย กดเริ่มเลยนะครับประมาณนี้ตัวเกมไม่ได้มีอะไรเยอะแยะอ่ะก็มีฝึก test นะครับ ปุ่ม A นี่เป็นส่งนะ B นี่เป็นยิงนะครับ แค่นี้ <laughs> ส่วนอ่า อันนี้อยู่ตรงกลางก็จะเป็น skill นะครับผมเลือกใส่ ไม่รู้ใส่ได้หลาย skill อ่ะในนี้น่าจะใส่ได้สอง skill นะแต่ผมยังโดนล็อกอยู่นะครับ จัดมาอันนี้เล่นกับคนเลยนะแต่ไม่รู้มี bot บ้างป่ะนะ นี่มา เฮ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยนี่หว่า เฮ้ย โอ้อะไรวะ ถ้าเจอทีมกึดๆก็จะประมาณนี้นะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร มันมีพี่นั่นด้วย อืม เรียบร้อยนี่ท่าพี่โดซะด้วย ไม่ส่งวะ ภาพมันผมไม่ได้ปรับไอ้นี่แน่เลยว่ะ เปลี่ยนมุมกล้องได้ไหม อ่าได้นี่ ส่งเพื่อนโอ้โห สวย มึงแย่งกูทำไมเนี่ย ไป อือจบกัน <laughs> ขึ้นเลย ภาพมันเบลอๆนะเดี๋ยวผมปรับภาพก่อนนิดนึง แป๊บหนึ่ง ไอ้ปรับตอนแข่งไม่น่าจะได้นะเดี๋ยวบิ๊กแมตช์แล้วกันนะเพราะว่าตัวเกมก็แข่งอย่างเดียว ไม่ได้มีแบบ ระบบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับนะตอนนี้นะ แหมโดนเยอะเลย มา เฮ้ยกูก็โดนกันว่ะ มุมกล้องนี้ไหม มันดูยากๆไม่รู้ อือหือมันไงเล่าครึ่งสนามครับผมแหม ผิดมุมกล้องไปหน่อย นี่ครับเป็น skill ยิงแบบตุ้มเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ไงเล่า ก็ยืนบื้อเลยนะ <laughs> แรงจัด เปลี่ยนมุมกล้องแป๊บหนึ่งแบบนี้มันไม่ไหว เอาแบบที่หนึ่งแล้วกันนะครับนี่ แบบตามตัวเราไง เสียบดิ ทีมเวิร์กเป็นปะวะเพื่อน เออ เสียบดิเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ ขึ้นเลยแบบนี้ขึ้นเลย บ้าบอ ก็อันนี้แหละครับ ทีมมันก็จะส่งมันจะจะเลี้ยงนะ <laughs> มา อ่าแข่งแบบเป็นเวลานะครับ ครึ่งแรกครึ่งหลังเลยนะ เสียบ โอ้ โอ้โห ส่งให้กูไหม เนี่ยเออ ยิงแม่มเลยโอ้ยติดว่ะ ขึ้นเลย มา เฮ้ยโดนว่ะนี่เราเรียบร้อย เรียบร้อยดีครับ ไม่อะไรมาแล้วมา นี่เรา เดี๋ยวจะต้อง come back come back with me เสียบแม่มเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้ นกหวีดช่วยชีวิต มาบอก อ่ะจบครึ่งแรกครับผมรอครึ่งหลัง ก็คะแนนก็ตามนี้นะอืม ตามที่เห็นนะฮะ ไล่ก่อนเนี่ย เฮ้ยยิงเลยเหรอ ก็บอกเพื่อน ตรง นี่เรา เรียบร้อยบุ้ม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 เนี่ย โอเคแล้วต้องงี้ดิวะ นี่เรา อีซ้ายซะด้วยอีหนู <coughs> มาครับผม แดงก็ให้เอ้ยโอ้โหกดค้างไปหน่อย บางทีกดค้างมันจะแบบเป็นนี่นะ เนี่ยเรากดวิ่งไล่ครับ เฮ้ยโดนโดน เสียบดิครับไม่โดน ผมว่า ไปแล้วไปแล้วเนี่ยเวลาได้บอลมันจะช้าต้องอันติ โดน บอลใช้เดียวก็ได้อ่า แหม ว่าแต่ขาอ้าว ขึ้นเลยถ้าไม่มีบอลมันจะวิ่งแบบ โดนเลยครับพี่น้อง ถ้าไม่มีบอลมันจะวิ่งแบบช้าๆหน่อย นั่นแหละ อืม โอเค มา มาเพื่อน มาฉีกมาแล้วเนี่ย อืมขึ้นเลยเอ้ยโอ้โหแบ็ค เสียบดิครับ ยิงเพื่อนยิงนั่นแหละโอ้โหสวย very good นี่ครับผม assist มา เอองามเพื่อนฝูง อืม มาเดมาเด ไล่บีมันไล่บีมัน เฮ้ย เสียดไม่ทัน ไอ้นี่ยิงคนเดียวเลยวะ โกก็น่าจะเป็นคอมแหละโอ้แพ้เลยนะ โอเค อ่ะ ก็อะไรทำนองนี้แหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาจัดกันอีกสัก หนึ่งแมตช์กันดีกว่านะครับเนี่ย ก็ตามนี้ฮะตามที่เห็น ก็จะมีเลเวลเลเวลด้วยนะครับ Network Error ทำไม โอเค ได้รับดงได้รับดาวอะไรกันไปคือไปทำภารกิจนะได้รับดาวได้รับเงินอะไรเงี้ย อ่ะดู option กันนิดนึงนะครับก็จะมีแค่นี้ นะครับส่วนชื่อไม่รู้เปลี่ยนยังไงวะ ยังอื้อๆอยู่เลยนะโอเคครับเดี๋ยวเราปรับกราฟิกนิดนึง เป็นสักสี่สิบ เสียงภาษาเลือกภาษาได้นะครับเยอะแยะมากมายนะ เอาเป็นว่าชื่อ ไม่รู้นะครับว่าเปลี่ยนยังไงเหมือนกันอ้าวนี่เปลี่ยนได้นี่หว่า แจ๋ว โอเคก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะฮะขี้เกียจเปลี่ยนแล้วช่างมัน รอเลเวลหกนะ มีเปลี่ยนชื่ออ่าเนี่ยมี skill ใหม่ จะเป็น skill ของตัวอะไรไม่รู้นะ น่าจะไม่ใช่ skill ของอ่า forward นะครับอาจจะเป็น skill ของตำแหน่งอื่นนะเอาไว้ให้เราแบบเล่น โอเค นี่ยิงใส่ของให้ เดี๋ยวพอได้บอลแล้วก็จะวิ่งอืดๆหน่อย ไม่มี skill วิ่งไง วิจับคู่นั้นนาน เล็งเป้าได้ด้วยนะครับหมายความว่า ต้องยิงแบบ สะบัดทิศทางเองนะเออนะครับ มา จัดให้ <coughs> โอเค มาครับผม เหมือนเขาอาจจะจับไปนี่นะแบบ จับให้มันตรงตำแหน่งเออนะครับแบบถ้าใครเลือกตัวไหนมา อะไรเงี้ยก็จะให้ตรงตำแหน่งแบบว่าไม่ไม่สามตำแหน่งกันอะไรเงี้ย วิ่งพลานสนามไปกู ตามดิแย่งดิครับไม่โดนว่ะ เฮ้ยตรงมาเร็ว ผมมาโอ้โหสวยไหมวะ นี่เราโอ้โหตายแล้วโอ้โหมาอย่างสวยงาม เฮ้ย ยังไงพี่คนนี้ หาเพื่อนก่อนอ้าวไป ขึ้นหน้าไปแล้วขนาดนี้ตรงมา เฮ้ยโอ้โหไม่ยิงวะโอ้โหขึ้นเลย โอ้โหผมไม่ยิงนะ อ่ะ จบกัน อ่านะวิ่งมาเองครับ ล็อก เอาไป กดแรงไปหน่อย ผมมาเร็ว มา โอ้สวย <laughs> เพื่อนบอกพี่จูไป มาฮะ วิ่งไล่แม่มไล่เนี่ย กดค้างนะครับพวกวิ่งไล่หรือสไลด์เนี่ยมันจะวิ่งตามไปเลยนะแล้วก็กดปล่อย นะตอนนั้น แบบเนี้ยเออ เห็นไหมมันจะตามไปก่อนดักดักตามตามไว้ ไปแล้ว ออกมาไหมเพื่อนเออสวย ไป มานี่ โอ้โหแรงสุดๆ นี่เราโอ้โห go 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 นะ ประมาณนี้นะฮะ นี่ โอเคครับผมก็ น่าจะหมดครึ่งแรกแล้ว โอเค มาตอนที่ครึ่งหลัง นะฮะ ระหว่างทีมอะไรไม่รู้ทีม A ทีม B แล้วกัน สวย ไม่เรา ไม่มีใครมา ขวางทางก็อัดเข้าไป แน่แน่ โอเค ตามดีครับแล้วก็ปล่อย เดี๋ยวเพื่อนก็แย่งได้มา โอ้ยเราโดนว่ะ ทำอะไรเพื่อน อือ เออ ไป โอ้ มันจะส่งให้ตัวนี้แน่เลย มามาผมเป็นกองหลังไปแล้ว เสียบ ดักมันสวยไม่ได้ว่ะ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม ล็อกล็อกบ้าบออะไรส่งให้เพื่อนก่อนอ่าผิด แย่งมันมา ดักเลยครับดักเลยครับ มาอีกแล้วอืมเรียบร้อย ก็ skill นี้ก็ประมาณนี้นะ ตุ้มสวยเนี่ย ไล่ไป เสียบดิครับไม่โดนว่ะ เสียบ มา สวยวิ่งฉีกไป โอ้กดผิดเลยกู รอแล้วรอแล้วเนี่ย แย่งมา เฮ้ย สวยโอ้โหจะโชว์ท่าเหรอเพื่อน นี่ ต้องเสียบแล้วว่ะ งานนี้ต้องเสียบไม่โดนเลย งานนี้ต้องเสียบ เสียบ กดผิดเลยกูแหม่ ยังไงยังไง ยังไงสิ ไป ไม่ โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นะฮะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับกับ XF Football Arena นะครับ ช่วงนี้ก็ไปก่อนละกัน Let's go เอ็ม วี พี กันเลยทีเดียว
Join me. I can't wait. Play to win. Go.